อีกเรื่องหนึ่งพี่เซมมากันที่เรื่องดราม่าในสภานี่เราจะเห็นภาพเราขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเป็นท่านสสนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทย
อืม ครับ ครับ
เราจะเห็นภาพว่าโปรยข้าวอยู่กลางสภาเลยนะครับ
อืม
ซึ่งท่านเนี่ยได้ตั้งกระทู้ถามสดในสภาวันก่อนเรื่องของราคาข้าวตกต่ำนะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีรัฐมนตรีมาตอบนะครับซึ่งล่าสุดทางนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ออกมาบอกแล้วว่าที่ไม่ได้ไปตอบเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาสี่พฤศจิกายนท่านจุรินทร์ติดประชุมครม.แล้วต้องบอกว่าครม.เนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของการประกันรายได้ของผู้ปลูกข้าวด้วยนะครับผมซึ่งทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยเห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะไม่ใช่ว่าไม่ได้เห็นความสำคัญแล้วไม่ได้ไปตอบกระทู้แต่ท่านบอกว่าติดประชุมครม.นะครับถ้าจะตั้งกระทู้ถามสดอีกครั้งเนี่ยสัปดาห์หน้าก็ให้มาตั้งใหม่นะครับผมยินดีที่จะตอบเพราะว่าเป็นนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะไม่เคยกลัวสภาและก็ไม่เคยกลัวว่าจะไปตอบกระทู้ถามสดของใครไม่ได้เพียงแต่ครั้งนี้ท่านนายกเนี่ยไปประชุมอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการประชุมครม.จากวันอังคารมาเป็นวันพฤหัสบดีนั่นเองนอกจากนี้อย่างที่บอกไปว่าประชุมครม.เนี่ยเขามีการประชุมเรื่องของข้าวเป็นยังไงบ้างพี่เซม
ครับ ซึ่งที่ประชุมครม.นะครับก็ได้มีการเคาะมาตรการดูแลพี่น้องชาวนาครับซึ่งก็จะมีโครงการประกันรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการกำหนดราคาข้าวเปลือกนะครับที่มีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะมีข้าวเปลือกหอมมะลินะครับที่จำนวนตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วก็ยังมีข้าวเปลือกเจ้านะครับที่จำนวนตันละ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ยังมีข้าวเปลือกเหนียวนะครับจำนวนตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทด้วยครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีมาตรการคู่ขนานครับเหมือนกับปีที่แล้วนะครับซึ่งจะให้เกษตรกรเนี่ยรวบรวมเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางครับ
ครับ
ซึ่งจะได้รับค่าฝากเก็บตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับแล้วก็จะมีการรับซื้อข้าวเปลือกนะครับกับสหกรณ์และโรงสีเพื่อเพิ่มสภาพคล่องอีกด้วยโดยจะมีการชดเชยดอกเบี้ยนะครับเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สองถึงหก เดือนครับสำหรับโรงสีแล้วก็จะมีการชดเชยดอกเบี้ยนะครับสำหรับสหกรณ์เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเช่นกันครับอีกทั้งล่าสุดนะครับธนาคารธกสครับก็ยังได้มีการแจ้งว่าระบบจะสามารถโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับในโครงการประกันรายได้เนี่ยงวดแรกในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก